รู้หรือไม่ คุณเคยยอมรับคำชี้นำเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยมีใครรอดพ้นจากคำชี้นำเชิงลบ ทุกคนต้องกล้ำกลืนฝืนทนที่จะกลืนมันเข้าไป โดยไม่รู้เลยว่าจะรับมือหรือหลีกหนีคำชี้นำเหล่านี้ได้อย่างไร ผลคือเรายอมรับมันโดยไม่รู้ตัว เช่น คำชี้นำเชิงลบอย่าง ลูกทำไม่ได้หรอก หน้าอย่างเอ็งเนี่ยนะ อย่าหวังสูง ห้ามทำนะ เจ๊งแน่นอน ไม่มีโอกาสหรอก ไม่มีประโยชน์ เคยทำอะไรถูกบ้างไหม ไม่สำคัญว่าจะรู้อะไร สำคัญที่รู้จักใคร โลกนี้คนเลวเท่านั้นที่สำเร็จได้ โลกกำลังจะชิบหายแล้ว ทำไปทำไม ไม่มีใครแคร์หรอก ไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามขนาดนั้น แต่เธอแก่เกินไป ทุกอย่างมีแต่แย่ลงและแย่ลง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ความรักไม่มีอยู่จริง เธอสำเร็จไม่ได้หรอก ทำไปก็มีแต่ล้มละลาย ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่มีความสุขก็พอ ระวังติดไวรัสนะ ลูกห้ามไว้ใจใครแม้แต่คนเดียว และอื่นๆอีกมากมาย ทุกคำที่ผมยกตัวอย่างมาข้างต้น สามารถก่อให้เกิดอุปนิสัยที่เป็นภัยต่อความก้าวหน้าทั้งสิ้น ทุกคำชี้นำข้างต้นคือต้นเหตุของความล้มเหลวทุกประการในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ธุรกิจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ที่มันน่ากลัวคือ คนส่วนใหญ่ยอมรับคำชี้นำเหล่านี้เข้าไปแล้วโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้คือปลดปล่อยตัวเองออกจากคำชี้นำเชิงลบเหล่านี้ ด้วยการเริ่มต้นพูดคำชี้นำเชิงบวกกับตัวเอง พูดในสิ่งตรงกันข้ามกับคำชี้นำข้างต้น นับแต่นี้เป็นต้นไป อนุญาตให้จิตสำนึกเชื่อคำชี้นำเชิงบวกที่จะช่วยให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าเท่านั้นก็พอ ขอบคุณครับ